พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know และในวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ท่านใดกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของ Eager of Know มีของขลังเด็ดๆมากมายให้ท่านได้ดูทุกวันเลยครับ สามารถเข้าไปร่วมประมูล และเช่าหาบูชากันได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์ไปที่ @hmq0599t หรือสแกน QR Code 10 พระเครื่องหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย ไปรับชมและไปรับฟังกันได้เลยครับ พระข้าศักดิ์สิทธิ์ข้าไม่ได้เสก พระพุทธเจ้าเป็นคนเสกให้ หากใครได้ยินคำนี้ คงต้องนึกถึงหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย แห่งวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อย่างที่ทราบกันดี ว่าท่านเป็นพระวิปัสสนาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แห่งวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถึงแม้ว่าท่านจะได้มรณภาพไปนานแล้วก็ตาม คนดีน่ะ เขาไม่ตีใคร ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป็นคำสอนของหลวงปู่ดู่ ที่ทำให้ลูกศิษย์ยึดถือเป็นแบบอย่าง และหลวงปู่ดู่นั้น ท่านก็ไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์การปฏิบัติของสำนักที่ใดๆ จนเป็นแบบอย่างให้กับลูกศิษย์ที่เคารพศรัทธา และเลื่อมใสท่าน รวมทั้งอุบายธรรมอันลึกซึ้งอีกมากมาย ที่ท่านได้เคยอบรมสั่งสอนของท่านก่อนที่จะละสังขารจากโลกนี้ไป บทน้อมรำลึกถึงหลวงปู่ดู่ ตั้งนะโมสามจบ นะโมโพธิสัตโต พมมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พมมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พมมปัญโย พระสมเด็จรุ่นแรก หลวงปู่ดู่วัดสแก ถือว่าเป็นพระอีกหนึ่งรุ่น ที่ใครหลายๆคนต่างปรารถนาอยากได้มาครอบครองบูชา สำหรับพระสมเด็จรุ่นแรกของหลวงปู่ดู่นี้ ถูกสร้างขึ้นประมาณปีพ.ศ. 2492 ถึง 2493 ที่บริเวณพระอุโบสถของวัดสแก เนื่องด้วยหลวงปู่ใหญ่ ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสแกในขณะนั้นเอง ได้มอบหมายให้หลวงปู่ดู่เป็นธุระในการดำเนินการจัดสร้างพระในครั้งนั้น ซึ่งเป็นพระสมเด็จรุ่นแรกของวัดสแกด้วย สำหรับการจัดสร้างในครั้งนั้น ได้สร้างแบบพิมพ์ขึ้นมาเป็น3แบบพิมพ์ ซึ่งได้แก่ 1. พิมพ์สมเด็จ3ชั้นฐานบัว 2. พิมพ์สมเด็จ3ชั้นฐานผ้าทิพย์ มะอาอุ และ 3. พระสมเด็จฐาน3ชั้น ซึ่งสำหรับมวลสารที่นำมาสร้างพระในครั้งนั้น คือผงมหาราชที่หลวงปู่ใหญ่ท่านได้มอบให้ พร้อมกับพระสมเด็จระฆัง ปิ่นมุกให้อีกหนึ่งองค์ และมวลสารอื่นซึ่งประกอบไปด้วย ผงอิทธิเจ ผงถ่านโพ สีผึ้ง เทียนชัย ผงปัทมัง ผงตีนิสิงเห และน้ำมันต่างๆ ได้แก่ น้ำมันจันทร์ น้ำมันหอม และน้ำมันงา นอกจากนี้ยังได้ใช้ส่วนผสมจากน้ำโมงหมัก และปูนขาว รวมทั้งน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากสถานที่ต่างๆในการจัดสร้างพระสมเด็จในครั้งนั้นด้วย หลังจากหลวงปู่ดู่ท่านได้ทำการภาวนาอธิษฐานจิตเสร็จสิ้นแล้ว จะมีการจารอักขระด้วยดินสอลงบนองค์พระทุกองค์ และสำหรับบางองค์ก็ได้มีการจารอุณาโลมพระนาราบในองค์พระ นอกจากนี้บางองค์ ก็เป็นการจารด้วยดินสออบองค์พระ อันเป็นเอกลักษณ์ของการสร้างพระเนื้อผงพุทธคุณของหลวงปู่ดู่แห่งวัดสแก สำหรับพุทธลักษณะทางด้านหน้านั้น เป็นองค์พระพุทธรูปปางสมาธิ ประทับนั่งบนฐาน3ชั้น มีขอบด้านล่าง ด้านบนเป็นโค้งมน จำนวนในการสร้างไม่ได้มีข้อมูลระบุไว้ แต่ถือได้ว่าเป็นพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่ดู่ที่นักสะสมต่างปรารถนากันเป็นอย่างมาก คาถามหาจักรพรรดิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะ สุทันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วลังคันทัง สีวรี จะมหาเถรัง อหังวันทมิ ทูระโต อหังวันทมิ ถาดโย อหังวันทมิ สัพพโสพุทธธรรมสังฆบูเชมิ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้สำหรับคลิปต่อๆไปผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ